หนูชื่อปอนนะคะจาก ATC ปี 4 ค่ะ
คุณ ATC ปี 4 ค่ะ
วันนี้เราจะมาพามาชมบรรยากาศรับประกาศนียบัตรของรุ่นพี่ ไปชมกันเลยค่ะ
เอ็มนะคะ
นี่นะคะเป็นฉากการถ่ายรูปของคณะ CM นะคะ
ใช
หรือว่า
่
ช่างนะคะที่เรียน 2 ปีค่ะ อนุปริญญาค่ะ ถ่ายรูปด้วยนะคะ มีบรรยากาศถ่ายรูปด้วยนะคะมีบรรยากาศการร้องเพลงด้วยค่ะ
ก็ทุกคนผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องมากันหมดนะคะงานนี้
ใช่
ตรงนี้ผู้ปกครองนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นการแสดงดนตรีของพี่ๆวิศวะนะคะ เธอกลับมาหา ของ AE ค่ะหรือว่าวิศวะค่ะ
ใช่ ตกแต่งแบบสคูลแบบน่ารักน่ารัก
ใช่ เป็นบอร์ดแบบ blackboard
ดี <laughs> ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็ดีครับโดยรวมถือว่าดีครับ
อยู่ที่ก็ได้แฟน
ค่ะ จับได้พอดี
นี่นะคะ
ยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ผมยินดีกับรุ่นพี่จริงๆครับ
ก็เรียนที่ก็สนุกดีก็เจอเพื่อนเจอหลาย ๆ อย่างอ่ะ มันมีหลาย ๆ อารมณ์นะ มีความสุข มันก็มีเศร้าบ้าง แต่มันก็มีคนข้างๆ มีเพื่อนคอยปลอบเรามีอะไรอย่างเงี้ย มันเติมเต็มเราได้เยอะมาก ๆ เลยทำให้เรามีได้เรียนรู้มากขึ้น ได้ใช้ชีวิตมากขึ้น ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นครับ
ค่ะ
เป็นแบบว่าข้อความ congratulation ให้พี่ๆทุกคนนะคะวิน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
มีตั้งแต่ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี
มีทุกภาษาเลยมาถ่ายรูปได้นะคะทุกคน
ภาษาจีน ถ่ายรูปได้นะคะ อ่ะต่อ
รู้สึกดีครับ ครับ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมอยากฝากอะไรถึงพี่ๆไหมคะ
อวยพรอวยพร
ก็แบบพี่ๆเขาตั้งใจกันมาผ่านวิกฤตกันมาเยอะก็ จบได้ก็แบบเก่งมากแล้วครับ
โอเค
โอเค
ก็โชคดีค่ะ ยินดีด้วยเรียนจบแล้ว
เย้ ขอบคุณนะคะ
ยินดีกับพี่ๆทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะพี่ AMPL ด้วยครับผม ยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
เอ๊ะแน่นอน
ดีงานดีทุกคน
สวยหล่อทั้งนั้นเลย
ครับก็แผนก AMEL ครับผมก็จะมีบูธแจกน้ำผมน้ำฟรีนะครับผมขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่จบไปครับผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จในด้านอาชีพการบินแล้วก็อาชีพต่างๆครับผม
ค่ะ เย้
ก็มีความภูมิใจครับ เพราะว่าได้เพื่อนเยอะแยะเลยก็ได้ประสบการณ์แบบประสบการณ์จริง ๆ ในการทำงานเลยครับ เพราะว่าได้ความรู้เยอะมากๆ แล้วก็มีประโยชน์ทุกอย่างเลยครับ
จะวนมาที่ฉากของคณะพวกเราเอง เป็นฉากของ CATC นั่นเองนะคะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือรุ่นพี่ที่เพิ่งจบไปปีที่แล้วเองเลยค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับก็พี่ชื่อพี่เทลนะครับจาก AVM 20 นะครับส่วน cargo อยู่ cargo 22 ครับผม ก็จากที่พี่จบมาเพิ่งจบเลยก็โชคดีที่ได้งานต่อมาเลยครับก็ทำเป็นบริษัท forwarder นะครับก็ทำเป็นตำแหน่งเซลล์ครับผม ครับ
แล้วมีความรู้สึกยังไงกับรุ่นพี่ที่จบปีนี้บ้างคะ
อ๋อ ก็เบื้องต้นผมรู้สึกว่ายินดีกับรุ่นพี่หลายๆคนที่จบปีนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดทำให้พี่ๆเขาก็อาจจะอดในเรื่องของการยินดีกับร่วมจบในครั้งที่แล้ว ซึ่งได้มาจัดในครั้งนี้ผมก็ร่วมยินดีกับรุ่นพี่ก็มีความยินดีมาก
ได้เพื่อนครับได้อาจารย์ที่ดีอาจารย์หลายๆคนก็คอยช่วยนักศึกษาแบบ
จากสัมภาษณ์
ได้ความรู้ครับขอบคุณมากก็ได้เจอมิตรภาพดีๆแล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียน
ความ งานวันนี้
ไปใช้ประกอบอาชีพจริงนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ก็ยินดีกับพี่ๆปีจบด้วยนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับทุกๆเรื่องในชีวิตเลยค่ะ
ขอบคุณ
ก็ขอให้น้องๆที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะแล้วก็ ไปในทางที่ตัวเองฝันได้อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็ในนามที่เป็นครูที่นี่ก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็รู้สึกปลื้มปิติ เหมือนเป็นคนจบเองอะคิดดู ก็ขอให้ได้เวลาบินครับ ขอให้บินให้เต็มที่ครับ แล้วก็ ว่างๆก็แวะกลับมาบ้างครับผม
ขอบคุณค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศงานรับใบประกาศนียบัตรใช่ไหม
ใช่ใช่
ของวันนี้นะคะ ก็เราก็พาไปดูทุกจุดทุกซุ้มแล้วเนอะบรรยากาศก็ประมาณนี้
ใช่แล้วก็พวกหนูสองคนก็อยากยินดีกับพี่ๆที่จบปีนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ขายดีมากค่ะ จริงๆเสื้อแบบหมดไปหลายไซส์แล้วก็ต้องเปิด pre-order สำหรับสินค้านะคะ ก็สามารถกรอกฟอร์ม pre-order ได้ถึงวันที่ 30 มิถุนาค่ะ
IG อะไรนะคะ
IG ค่ะก็ .warehouse ค่ะ
ก็มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็อยากให้นักศึกษาทุกคนได้มีเสื้อ สกรีนสวยๆใส่กันนะครับ ไว้ออกกำลังกายนะครับ
ราคา
ราคาครับ 199 ครับผมก็คือ 199 ถูกมากเลย แล้วก็ 2 ตัวเนี่ยลดพิเศษเลยนะครับ 350 บาทครับ
ได้
ซื้อเสื้อ ATC ได้นะคะ ที่ซื้อออนไลน์สั่งได้ที่ IG ATC Cool Stuff เลยค่ะ เข้าไปกด follow กันด้วยนะคะแล้วค่ะ product ของเรานะคะ ก็มีกระเป๋าค่ะนางแบบ
กระเป๋าค่ะกระเป๋า
มีหมวกค่ะ
หมวกร้อนๆแบบนี้ก็
สองสีนะคะ
ใช่ต้องมีหมวกแล้วนะคะ
สีขาวกับสีดำสวยมากค่ะ เสื้อของเรานะคะมาในธีมนี่ค่ะ How do you read นะคะ แปลว่าคุณได้ยินชัดไหมค่ะ ข้างหลังก็จะสแกนว่า reading you 5 คือได้ยินชัดเจนค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ